แพทถามตรงไปต่อหรือพอแค่นี้ ขึ้นแท่นคู่จิ้นป้ายแดงอีกคู่ซะแล้วสำหรับแพทวรยศบุญทองนุ่ม หรือแพทพาวเวอร์แพทกับแพทณปภาตันตระกูล งานนี้เจอแฟนคลับแซวหนักหน้าเหมือนกัน เนื้อคู่ชัดๆ แต่แฟนๆแอบมีกั๊กบอกให้แม่แพทอยากไปต่อก็ต้องไปต่อคิวรอ เพราะแฟนๆต่อคิว Daddy แพทยาวเหยียด เรียกได้ว่าจิ้นกันไม่หยุด เพราะดูไปดูมาก็เหมาะสมดีเหมือนกัน ด้านสาวแพทหลังรู้ถึงแรงเชียร์ก็เปิดใจถึงเรื่องนี้ผ่านทางรายการ ตกมันบันเทิงว่า เรื่องคู่จิ้นแพทแพทที่คุณเชียร์นั้น สาวแพทบอกว่าจากประสบการณ์ที่เคยเห็น มาจากกรณีพ่อของลูก ซึ่งติดมาปีหนึ่งและออกมาตอนนั้น รู้สึกว่าเขายังมีอะไรให้ทำอีกเยอะมาก ซึ่งตนมองว่าหนุ่มแพทที่ติดไป สิบหก ปี คงยังไม่คิดเรื่องนี้ น่าจะมีอะไรที่ยังอยากทำอีกเยอะ ส่วนเรื่องที่ทุกคนอยากรู้นั้น ตนถามให้แล้ว เช่นชอบผู้หญิงแบบไหน และแบบแพทพอจะมีโอกาสไหม และทุกคนจะได้รู้คำตอบที่อยากรู้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่ที่แน่ๆ Daddy แพทบอกมาคำหนึ่งว่าไม่ชอบคนเสียงดัง ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลรายการตกมันบันเทิง เรียบเรียงทีมงานที่นี่ ดอทคอม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ